เบลเพิ่งได้รถคันใหม่มา ตัวนี้รถใหม่ล่าสุด เดี๋ยวนี้เราจะพาทุกคนไปดู this baby นะ คันนี้เมื่อวานเลยเบลแบบห่วงมาก เลยยังใส่พลาสติกอยู่เลย แล้วเดี๋ยวค่อยแกะออก ฮ่า สบาย ไป คือรถคันนี้แบบทำให้แบบแบบเบลเพิ่งขับรถได้ไม่กี่ปีเอง แต่ว่ารถคันนี้ ทำให้ขับง่ายมากเลย เพราะว่า พวงมาลัยเบา มันไม่ได้รู้สึกเหมือนกระบะเลย ข้างหลังอ่ะ มันก็จะมีกล้องตรงนี้ ช่วยให้เราแบบไกด์ว่าโอเค ตอนนี้อยู่ตรงไหน ขับยังไง แล้วก็เดี๋ยวตอนนี้ จะไปขับบนถนนครั้งแรกกัน แล้วรถ All New Mu-X เนี่ยมี Audio CarPlay เบลก็เนี่ย connect กับ Bluetooth แล้วก็เปิด เพลงในนี้ได้เลย โอเค let's go ขับ นุ่มสบาย ถึงแม้รถคันนี้จะใหญ่ แต่ว่ามันไม่ได้รู้สึกใหญ่เกินสำหรับเบลเลย เวลาขับเลี้ยวอะไรไปมาก็ง่าย แล้วมันมีระบบเซ็นเซอร์ที่ช่วยไกด์เราระหว่างขับ อย่างเช่นเดี๋ยวเบลจะโชว์นะ แล้วก็สิ่งสำคัญคือจะเห็นไฟข้างๆเนี่ย มันเวลามีรถอยู่ข้างๆ มันก็จะขึ้นสีส้ม เพื่อจะได้แบบเป็น warning
I can see it in your eyes.
วันนี้เบลก็จะมา ซื้อผักผลไม้ที่
You've seen the moon and it's darker side.
ร้าน Sweet and Green ถ้าสมมติคนเคยดูคลิปเขาใหญ่เบลก็ไปฟาร์มของเขาเลยที่เขาใหญ่
I can feel the gravity
แล้วเบลก็ได้พา น้อง All New Mu-X มาเพื่อจะ
the forces pull between you and me.
ได้ ขนพวกผักผลไม้ที่เบลจะซื้อทั้งหมดวันนี้เดี๋ยว ตามไปดูกัน
Yes, it's true, I'm falling hard for you, but I won't rush this love.
เขา ใหญ่ Bangkok คือร้านนี้น่ารักมากคือผักทุกอย่างเขาแบบไร้สารปลอดนี่ปลอดนู่นปลอดนู่นแล้วก็ออร์แกนิกเบลชอบมาซื้อพวกผัก cos tomato ข้าวโพดขาว แล้วก็นมข้าวโพดที่นี่มาก
I will be standing here right by your side. I will be standing here till the end of time. I will be standing here all
โยเกิร์ตโปรดเบลเลยของไลฟ์ นี่คือ passion fruit กับ peach แล้วก็โยเกิร์ต แต่เดี๋ยวจะรอน้ำผึ้งก่อนก็ใส่เข้าไป ซื้อของเสร็จแล้วแล้วก็รถก็จอดกลางแจ้งแบบร้อนมากแต่ว่าพอเข้ามาในรถนี่คือ รถไม่ร้อนเลยเพราะว่าเบาะ Coolmax อยู่ข้างใต้นี้ แต่ว่าตรงเนี้ยไม่ร้อนเลยแล้วก็แอร์นี้ก็ เย็นมากนะคะ วางไว้ตรงนี้ได้เลยมีที่วางเยอะแยะนี่ไป next stop The next stop ตอนนี้เราก็อยู่ที่ Accidental Butcher ที่บ้านเราอยากซื้อเนื้อหรือว่าซื้อพวกหมูเป็ดไก่อะไรอย่างเงี้ยพวกเนื้อฝรั่งเงี้ยเราก็จะมาซื้อร้านนี้ตรงนี้กันเลยเดี๋ยวเข้าไปก่อน ตุ๊บไป ร้านนี้ก็จะมีพวก minced pork มี lamb มี lamb chop มีพวกไส้กรอกอะไรเงี้ยเยอะไปหมดเลย เดี๋ยววันนี้ก็จะมี burger night เราก็เลยมาซื้อเนื้อ tenderloin หนึ่งกิโลแล้วสั่งให้ทางร้านเขาไปบดบดบดเพื่อเราจะได้ทำ beef patty ตอนนี้เบลก็ถึงบ้านแล้วนะคะ ก็อยากขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าอยากดูวิดีโอแบบไหน หรือว่ามีคำถามเกี่ยวกับรถ All New Mu-X นะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาข้างใต้นะคะ ถึงบ้านแล้วเดี๋ยวจะไปทำอาหารแล้ว บ๊ายบาย